สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ New Toyota Vios ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นขอบ 16 นิ้วตัวท็อป นะครับล้อของเขาเนี่ยจะเป็นลายใบพัด5ก้านนะครับเป็นล้อหน้าเงาสลักดัก นะครับล้อตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าถามมากันเยอะ นะครับเพราะว่าเป็นตัวท็อปตรงรุ่นแล้วก็เป็นลายที่สวยกว่าลายก้านคู่นะครับแต่ราคามันก็ต่างกัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้ อย่างแรกเลยนะครับหลังล้อนะครับล้อแท้จะต้องมีตาโตโยต้านะครับวิธีดูนะล้อแท้ นะครับชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นขอบ16นะครับกว้างเท่าไหร่เอ่ยกว้าง6นิ้ว นะครับออฟเซ็ต51นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่51นะครับเป็นล้อแท้เลยนะครับผลิตในบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับตะกั่วเดิมยังอยู่เลยนะครับเนี่ยใหม่ๆเลย นะครับให้ดูก่อนเลย นะครับสวยงามนะครับล้อตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นสเปครูน็อต4รู100นะครับถามว่า100คืออะไรก็คือลากเส้นผ่านศูนย์กลาง นะครับระหว่างรูน็อตนะครับไปยังอีกตัวฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือได้100มิลนะครับหรือ10เซนเขาเรียก100นะครับหรือ4รู100นะครับใส่ได้กับรถอะไรบ้างล่ะก็4รู100โตโยต้าก็จะมี Vios Yaris นะครับโซโลน่านะครับโตโยต้าโซโลน่าตัวเก่า นะครับอันนี้ก็4รู100นะครับ สนใจสอบถามได้นะราคาไม่แพงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เทียนทะเล นะครับร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับหรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะครับสนใจสอบถามมาได้เลย
เออวันนี้มีบอลด้วย
นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บอล